สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูข้าวครับมาคุยกับคุณตาเนาะ คุณตาชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพันธุ์
ชื่อพันธุ์ อันนี้นาของคุณตาเนาะ
ครับ
อันนุ่น อันนุ่นก็ว่าใส่ปุ๋ยอิหยังครับตา
สิบหกแปดแปด
สิบหกแปดแปด
ครับ
เป็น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 เข่าอิหยังครับ
เขาพันเตี้ย
ข้าวพันเตี้ยก็คือ กขหกบอกครับ
อันนี้ก่อเขาหก
อ๋อของตาในกขหก
ครับวันนั้นเมื่อวันก่อเขาหก
มันเป็นพันเตี้ย
พันเตี้ย
อืม
มากดี
ครับมากดี เดี๋ยวผมขออนุญาตตาไป ถ่ายข่าวกันเนาะ ครับก็เมื่อกี้ก็ถามคุณตาไปแล้วครับ แต่ว่าของคุณตาเนี่ยแปลงนู้น แปลงนี้เป็นของ นาข้างๆแกแต่ว่าไม่เจอเจ้าของ แต่ก็คือแกบอกว่าใส่ปุ๋ยเหมือนกันแหละแต่ว่าของของตานะก็ ไอ้ผือมันเยอะหน่อย พวกกกพวกผือพวกเนี่ย แต่เจ้านี้เขาเป็นเขาเรียกว่าใครเจอก็ว่างามอย่างนี้ตาบอกว่า แต่ก็ไม่เจอเจ้าของก็เลยถามตาก็อย่างเมื่อกี้นะครับใส่สิบหกแปดแปดสองกระสอบครับ แกบอกว่ามีสิบสิบไร่มั้งว่างี้ สิบไร่เท่ากับสองกระสอบ ก็หารเอาครับว่ามันไร่ละกี่กิโล ร้อยกิโลหารสิบ ก็ตกประมาณไร่ละสิบกิโลนะครับนะ เป็นข้าวเตี้ยครับข้าวพันเตี้ย ของตาตรงนู้นนะมันเป็นข้าวกขหกกขหกก็คือข้าวเหนียว แต่นี่เป็นพันเตี้ยก็ไม่รู้ว่าทางนี้เขาจะเรียกว่าพันเตี้ยมันเป็นรหัสอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมถามเขาเขาก็ไม่ ตาก็บอกว่ามันเป็นพันเตี้ยโอ้แต่ข้าวงามมากเลยครับเนี่ย สิบหกแปดแปดสองกระสอบ สิบไร่ ไปนู่นนะมั้งครับ เดี๋ยวเจอเจ้าของก็จะถามรายละเอียดให้เยอะกว่านี้ครับ ข้าวประมาณตาบอกว่าเกือบสองเดือนละสองเดือนมั้งสองเดือนกว่าละ นี่มันเข้าสิงหามจะเข้ากันยามจะได้ใส่รับรวงนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับข้าวในงามบานเป็นมืออาชีพเลยครับเนี่ย ของตามีแต่กกแต่ผือแดงพึดเลยอันนี้ไม่มีเลยครับดูแลดี แน่นอนครับมืออาชีพ ของก็ไม่ได้ว่าอะไรใครครับก็ ก็พามาดู จะได้สอบถามรายละเอียดก็ไม่เจอเจ้าของก็พอจะรู้ครับว่าเขาใส่ปุ๋ยอะไร ถ้าถ้าถามเจ้าตัวเองก็จะรู้ว่าหว่านกี่กิโลข้าวอะไรยังไง ผมก็มีข้อมูลแค่นี้แหละครับเป็นสิบหกแปดแปดสองกระสอบเนาะ จากที่ถามตามา มาดูลักษณะ ต้นข้าวนี่เสมอนี่ครับ ยังว่าแล้วข้าวพันเตี้ยมันจะเสมอ แต่ว่าถ้าดูแลดีก็เสมอทุกพันธุ์ครับ เสมอ การแตกกอก็ แตกกอดีครับแต่ว่าน้ำเยอะไปหน่อยเพราะว่า เพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้ปีนี้นะครับไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้แหละ แต่โดยเฉพาะปีนี้ ฝนมันจะมาเยอะตั้งแต่มิถุนาแล้วครับมานี่ จนถึงสิงหากันยานี่กันยายังของแท้นะครับ นี่ก็จะมาอีกวันที่ยี่สิบยี่ถึงยี่สิบสองนี่ว่า มาหนักด้วย ก็เลยน้ำมันเยอะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ มาเขาเรียกอะไรวะมา ควบคุมน้ำอย่างที่ทฤษฎีอะไรมากมาย แต่ข้าวก็แตกกอดีเขียวดีครับ มองดูก็ไม่มี ไม่มีหญ้าเลยอ่ะมันจะมีได้ไงครับน้ำขนาดนี้ แสดงว่าคุมดีตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นี่ครับ สวยงามมากครับเนี่ย ยังมีอีกหลายแปลงครับนี่ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำตรงถนนนี่ เพราะว่าตรงนี้เป็นคลองน้ำมันก็เลยเรียกว่ามีน้ำใส่ตลอดถ้าคนเขา เขาทำเป็นอาชีพหรือว่าทำเนี่ยก็จะสูบน้ำใส่เขามีเวลาเขาใส่ใจเขาก็จะ ทำออกมาอย่างนี้แหละครับ บางคนเขาก็ทำแค่พอกินพอใช้เขาก็ไม่ได้ มาควบคุมเรื่องอะไรมากมายเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืช อย่างเนี้ยเขาทำมาเป๊ะๆดูแล้วเหมือนจะได้สูบน้ำหน่อยครับถ้ามาหนักคราวนี้ สวยงามครับสวยงามสิบหก แปด แปด สองกระสอบ ก็ไม่ได้ผสมอะไรครับ สิบหก แปด แปดเพียวๆเลย ไม่มีผสมนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าดินดี ดินดีนะครับข้าวมันก็เลยเขียวเสมอ ไม่ต้องผสมยูเรียแล้วถ้าใส่ยูเรียไปเลยนี่ก็ แน่นอนแล้วครับ แต่อาจจะเป็นที่พันธุ์ข้าวด้วยเพราะว่าใบมันจะตรง ไม่ย้อย ข้าวพันธุ์เตี้ย พาดูบรรยากาศยามเย็นๆครับ ตะวันพลบ ตะวันตกดินช่วงพลบค่ำประมาณสักเกือบหกโมงครับนี่หกโมงละ ก็จะ อากาศเย็นสบายกลางท้องทุ่งท้องนา มองไปสบายตาสบายใจครับ คิดอะไรเพลินๆเรื่อยเปื่อย ครับวันนี้ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะพาไป ในเขตเนี้ยจะมีเยอะ ถ้าวันไหนเจอเจ้าของเนี่ยผมจะ สอบถามให้ ช่วงนี้ก็หายไปหลายวัน ไม่ได้ติดธุระครับขอบคุณครับ